กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดตในส่วนของเทคนิคลับในการที่เราจะสามารถเข้าไปเจอในส่วนของหนึ่งบอสลับในโหมดซอมบี้ได้กับบอสต้นไม้ เอาล่ะเราก็มาดีกว่าผมว่าเงื่อนไขที่เราจะสามารถไปเจอบอสลับตัวนี้ได้ต้องทำอย่างไรกันบ้างก็มาดูกันเลย โดยสำหรับเงื่อนไขที่เราจะสามารถทำให้บอสต้นไม้เนี่ยปรากฏออกมาได้จะมีอยู่ทั้งหมดสองอย่าง อย่างแรกเลยครับผมสำหรับบอสต้นไม้จะปรากฏมาเฉพาะในโหมดของซอมบี้ที่เป็นในระดับ hardcore เท่านั้น ในโหมดที่เป็น normal endless ครับผมจะไม่ปรากฏออกมาเพราะฉะนั้นใครอยากเจอบอสตัวนี้ก็ต้องลงแบบ hardcore เท่านั้นนั่นเองนะ และอย่างที่สองในขณะที่เราทำการเล่นในโหมดของ hardcore อยู่เราต้องทำเงื่อนไขบางอย่าง เพื่อให้เราเนี่ยสามารถปลดในส่วนของตัวบอสตัวนี้ให้ปรากฏมาในช่วงของท้ายเกมครับผมในส่วนของเงื่อนไข การปลดล็อกบอสจะมีอะไรกันบ้างเราก็มาดูกัน เอาละเรามาเริ่มกันในแต่ที step step ดีกว่าว่าเออเงื่อนไขในการเล่นเนี่ยต้องอย่างไรกันบ้างผมก็อย่างแรกเลยเราต้องเล่นในโหมดที่เป็นตัว hardcore ก่อน พอเราเข้าไปในโหมด hardcore ปุ๊บในช่วงแรกอ่าก็เรายัง ทำอะไรมากไม่ได้
You'd hardly know to look at it now,
ผมก็ทำการซ่อมประตูไปก่อนเพื่อ
but our best intel says it was a secret research institute.
หาตังค์ โดยตอน แรกเนี่ยเราต้องพยายามเก็บเงินให้ได้เร็วผมประมาณหกถึงเจ็ดร้อย
The previous investigation team was lost.
เพื่อเปิดประตู ลงไปชั้นที่อยู่ข้างล่างครับ ผม
Do not be cocky.
นี่ก็ยิงซอมบี้เก็บเงินไปก่อนนะผมชิวๆสบายๆไม่มีอะไรมากอ่าถ้าเป็นไปได้ก็แย่งเงินก็ดีเหมือนกันผมพยายามยิงให้ได้เยอะๆเพื่อหาเงินเร็วๆอ่ะพอเขายิงกันเสร็จปุ๊บก็รอตังค์
Careful.
ถึงผมเจ็ดร้อย
You need more points to get through that door.
ยิงยิงเพื่อน
How embarrassing.
last shot หมดเลยอ่ะ
Reloading.
แนะนำว่าใครที่จะ
Cover me.
ทำ quest ปลดล็อกบอส
Make yourself useful or go earn some more.
ต้นไม้ผม พยายามลงไปให้ได้เร็วๆแล้วก็รีบทำ quest ให้เสร็จเร็วๆมันจะดีครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำ
Unsurprisingly, there are many places in this research institute to explore.
quest เนี่ยตอนช่วงกลาง เกมมันจะลำบากพอลงมาปุ๊บ ให้เราทำการเดินหาในส่วน ของตัว item ที่
Use caution when entering new areas,
เป็นตัวเฟืองหน้าตาอย่างนี้ผมทั้งหมดสองชิ้น
and bring me back all the delicious intel you can find.
มันจะอยู่ตามห้องที่อยู่ข้าง ล่างครับผมพอได้เสร็จปุ๊บ ถัดมาให้เราทำการเดินขึ้นไปที่ชั้นสองใหม่ ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บอ่าสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวจุดให้เราทำการซ่อมแซมเพื่อ
This elevator is broken, but no matter.
ลงไปชั้นใต้ดินนะผมก็ พยายาม
They function on very basic principles.
กดไปแล้วก็ลงไปชั้นใต้ดินนั่นเองนะ
Find some components and we can restore it easily.
แน่นอนว่าใน ส่วนของชั้นใต้ดิน เมื่อลงไปปุ๊บมันจะต้องมีภารกิจบางอย่างให้เราทำเพื่อปลดล็อกในส่วนของตัวบอสต้นไม้
Ah, nothing makes me homesick quite like an underground lab.
เอาล่ะพอเราลงมาแล้วปุ๊บ ผมถ้าเกิดว่าใครที่เล่น
I hoped we'd find something like this.
เป็นทีมเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยง ซอมบี้ไว้ได้
I wonder what other little gems are hidden here.
ผม จุดถัดมาก็คือ ให้เราเนี่ยเดินมาบริเวณที่เป็นตัวห้องทดลอง ห้องนี้อ่าเงื่อนไขแรกในการปลดล็อกก็คือให้เราทำการอ่านเอกสารที่อยู่บนโต๊ะนี้ก่อนนะผม secret ตัว นี้
Some of the electronic components of this device are damaged.
อ่านเสร็จปุ๊บปิดไป หันหลังกลับ มาจะเจอต้นไม้ต้นนี้ผมให้เราไปเดิน
Keep your eyes peeled for new ones while exploring.
ใกล้ๆ พอเดิน ใกล้ๆปุ๊บรากมันงอกก็ยิงทิ้งนะผมปุ๊บอ่ะอันนี้คือต้นที่หนึ่งเราต้องยิงทั้งหมดสี่ต้นนะผมจะมีต้นอยู่ตรงจดหมายหนึ่งแล้วก็ข้างหลังอีกสามต้นก็เดินไปใกล้ๆเหมือนเดิมให้รากมันงอกอ่ะถ้าเกิดว่ารากมันงอกปุ๊บก็เหมือนเดิมยิงทิ้ง ยิงทิ้ง อ่าแล้วก็ต้นสุดท้ายต้นที่สามครับผมต้นสี่
Reloading. Cover me.
ก็ยิงทิ้งอ่าแล้วก็ลองสังเกตดูถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันไม่มีงอกแล้วเนี่ยก็ให้ทำการยิงจนกว่ารากมันจะหายหมดครับผมพอมันหายหมดทั้งสี่จุดอย่างนี้ก็แปลว่าเราสามารถที่จะทำ quest เสร็จในส่วนของตรงนี้ได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ยังงอกอยู่อ่ะก็ยิงทิ้งอีกครั้งหนึ่งครับผม ปึ๊บปึ๊บอ่าสังเกตดี ถ้าเกิดว่าครบสี่อันแล้วก็ถือว่าผ่านในส่วนของ
Changing mag.
quest ตรงนี้นะ ขั้นตอนถัดมาหลังจากที่เรายิงรากต้นไม้ครบทั้งสี่อันแล้วให้เราเดินกลับไปผมอีกห้องหนึ่ง โดยห้องด้านขวานี้เนี่ยมันจะเป็นห้องเรดิโอผมจะอยู่ตรงนี้ ให้เราเดินเข้าไปปุ๊บแล้วก็ชิดทางนั้นเรดิโออันที่สองจะมีปุ่มเริ่มให้เราทำการกดปุ่มครับผมหลังจากกดปุ่มเสร็จปุ๊บอ่าสังเกตว่าคราวนี้ตรงข้างบนที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวบอส จากตอนแรกที่เป็นบอสแมงป่องตอนนี้มันจะเปลี่ยนเป็นบอสต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการในการเจอบอส
Changing mag.
Easter egg ลับที่เป็นบอสต้นไม้นะ ที่เหลือก็เพียงแค่ให้เราทำการเล่นจนกระทั่งถึงในส่วนของตัวบอสก็เป็นการจบในส่วนของเทคนิคในการเรียกบอสลับต้นไม้แล้วนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าชิวๆเลย โดยในส่วนของการเล่น gameplay ผมก็ถ้าเกิดว่าเป็นเทคนิคที่แนะนำข้างต้นสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่อยากจะลงในโหมด hardcore แบบง่ายๆเลยนะปืนที่แนะนำสองกระบอกของผมก็จะมีตัว อาร์ พี ดี กับอีกตัวหนึ่งก็เป็นปืน Sniper ดี แอล คิว สามสาม ผมสาเหตุก็คือ อาร์ พี ดี เนี่ยเวลายิงมันไม่ต้องเปลืองเติมลูกกระสุนนะผมแล้วก็ damage มันใช้ได้เอามาเคลียร์กับพวกตัวเล็กๆเนี่ยคือยิงคุ้มมากบวกกับการกินพวกน้ำยา double damage เข้าไปเนี่ยซึ่งน้ำยา double damage ข้อเสียคือเวลากินเนี่ยมันต้องใช้กระสุนสองเท่าใช่ไหมแต่พอ อาร์ พี ดี มันไม่ใช้กระสุนสองเท่าเนี่ยมันทำให้เราสามารถรีด damage ได้แรงเวอร์ๆมากๆเลยผมก็พยายามกินน้ำยาเยอะๆอัปเกรดปืนเยอะๆผมระหว่าง อาร์ พี ดี กับอีกหนึ่งกระบอกอ่ะก็คือตัว sniper ผม sniper นี้เอาแน่นอนว่าเอาไว้ยิงพวกตัวแข็งๆในโหมดปกติที่กำลังข้าม wave แล้วก็ยิงบอสก็จะทำ damage แรงโคตรๆเลยผมช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเคลียร์ wave ซอมบี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผมก็เป็นคำแนะนำเริ่มต้นนะสำหรับคนที่อยากจะเล่นในโหมดของ hardcore ที่เหลือก็ชิวๆครับผมสบายๆ wave สิบเอ็ดแล้วคือแบบเอาจริงถ้าเกิดว่าเล่นตาม step พี่ลิงเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงอาจจะทำคลิปแยกไกด์ในการเล่น hardcore เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะเล่น hardcore เนี่ย step ตั้งต้นตั้งแต่หนึ่งเลยตั้งแต่เริ่ม wave แรกเนี่ยต้องทำยังไงบ้างผมเล่นแบบสายโซโล่เลยนะเพื่อให้สำหรับเพื่อนๆผมที่แบบไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ยสามารถผ่านโหมดซอมบี้ได้แบบง่ายดายนั่นเองผมเอาจริงเล่นโหมดซอมบี้เนี่ยมันจะมี step ไม่กี่อย่าง
Watch your step.
ถ้าเกิดสามารถ
There are traps around here.
ทำตาม step เป็นขั้นเป็นขั้นได้ เนี่ยบอกเลยว่า
They're old, but that won't stop them from relieving you of a few limbs.
ยังไงก็ ผ่านได้แน่นอนนะในส่วนของโหมด hardcore ที่หลายคนเนี่ยอาจจะติดปัญหาในการเล่นกันนะ
And then where would you be, hmm? On the ground.
แล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลอีกเล็กน้อยผมสังเกตว่าก่อนจบถ้าเกิดว่าใครมีตังเหลืออย่าลืมเดินมาซื้อในส่วนของตัวเกราะแล้วก็เติมกระสุนให้เรียบร้อยก่อนเจอบอสผมเพราะว่าอะไรบอสต้นไม้อ่าแน่นอนว่ามันเป็นบอสที่แบบค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเลยนะต้องระวังนิดนึงครับผมในส่วนของ gameplay การเล่นนะผมแล้วก็นี่แน่นอนนะผมตัวที่น่ารำคาญหน่อยในการเคลียร์ wave ปกติก็คือตัวพวกตัวใหญ่ๆทั้งหลายผมถึกมากใช้ snipe ยิงเนี่ยมันจะผ่านได้ง่ายนะ นี่แบบชิวๆครับผม แข็งยังไงโดนสนายยิงเนี่ยเปี้ยงเดียวตายเปี้ยงเดียวตายเนี่ยยังไงก็ผ่านได้แบบสิวๆเอาละแล้วก็ได้เวลามาลุยกับในส่วนของตัวบอสต้นไม้ผมนับถอยหลังอีกสิบวินาทีอ่าแล้วก็จะไปลุยกันแล้วผมก็มาดูก่อนว่าในส่วนบอสต้นไม้เนี่ยมันจะมี skill การออกยังไงบ้างแล้วก็วิธีการฆ่าบอสแบบง่ายๆต้องทำอย่างไร
What is going on where you are? I can't locate you on the map. Wait, what?
มาแล้วผมบอส ต้นไม้นี้
How did you get here?
ก็แน่นอนว่าจุดอ่อนของตัวบอส จะอยู่ในบริเวณที่เป็นหัวผมถ้าเกิด
Was there a space distortion? Right, right.
ว่ายิงหัวได้เนี่ยก็คือทำ damage ได้แรงที่สุดแล้ว
You appear to have encountered the ultimate incarnation of these creatures.
ถ้าเกิดว่าใครที่อัปเกรดปืนมาเวลเต็ม
You cannot escape this distorted region of space
อ่าอันนี้ก็ไม่มีปัญหาใน การเล่นก็สามารถค่อยๆยิงต่อ ได้
where they still live.
ส่วนที่ระวังก็คือบอสต้นไม้ถึงแม้ว่ามันจะเดินช้าผมแต่อย่าลืมนะว่ามันตบแรงกว่าบอสแมงป่องถ้าเกิดว่าโดนตบทีนึงนี่บอกเลยว่าหน้าจุงได้นะอ่าก็พยายามหลบๆนิดนึงทิ้งระยะหน่อยผมบวกกับพอบอสเนี่ยเหลือประมาณเลือดสักครึ่งหลอดครับผมมันจะมีส่วนของ skill วิ่งเร็วแล้วก็โจมตีเป็นวงกว้างก็ต้องระวังด้วยผมรวมถึงมี skill ลากที่สามารถล็อกผู้เล่นล็อกตัวละครให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นระยะเวลาชั่วคราวแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีที่สุดใครเอา sniper มาเอา sniper ยิงเลยง่ายสุดนะผมโดยเฉพาะคนที่มี ดี แอล คิว สองสามเนี่ยคือบอกเลยว่ายิงทีนึงนี่คือแบบนี่ขนาดอัปเกรดยังไม่เต็มนะเนี่ยคือแบบยิงทีนึงก็หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นได้แบบชิวๆนะระวังด้วยผมพอประมาณช่วงกลาง phase บอสมันเริ่มทำท่าเหนื่อยๆเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่ามันจะเริ่มปล่อยท่าทุบพื้นแล้วผมซึ่งเป็น damage โจมตีแบบ เอ โอ อี วิธีการหลบก็คือดูพื้นดีๆถ้าเกิดว่าพื้นตรงไหนที่มันมีคลื่นมาผมก็ทำการหลบอย่าให้โดนลูกคลื่นก็จะปลอดภัยจากการโดนท่าบอสไม้ตายนะนี่บอกเลยว่าหัวแรงมากครับผมสี่หมื่นไปดิสี่หมื่นคูณสองเป็นแปดหมื่นไปดิอืมบอกเลยว่าเมื่อกี้โดนทุบทีนึงครับผมเลือดหายไปครึ่งหลอดนี่มาแล้วผมท่าทุบอย่าให้โดนคลื่นกระแทกเออหันหน้ามาหันหน้ามาเลยครับโอ้โหหันหน้าไม่โดนอีกนิดนึงเนี่ยท่านี้ถ้าเกิดเจอท่านี้ก็วิ่งหนีอย่างเดียวครับอย่าหยุดนิ่งครับผมถ้าเกิดว่าเจอบอสท่าวิ่งควงมาอย่างนี้โอเคบอสไปควงหาเพื่อนแล้วผมก็สบายหน่อยยิงไปหนึ่งทีครับผมเจ็ดพันสองสองหลอกหมื่นหกถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็สนายยิงยิงหัวหน่อยขอขอหัวไม่แม่นมันหันข้างหันหน้ามาหันหน้าไหมไม่หันหน้ากระทืบพื้นอีกแล้วผมนี่นี่ท่านี้มาแล้วท่าขึ้นมาผมกดอย่าโดนขึ้นอย่าโดนขึ้นเอาหันหน้ามาหันหน้ามาก็เสร็จดีครับหมื่นสี่หมื่นสี่ไปสองรอบโอเคลูกกระสุนหมดก็สำหรับคนที่สู้บอสจนลูกหมดใน map มันจะมีจุดเติมลูกกระสุนให้ด้วยผมก็สามารถมาซื้อได้โดยใช้ตังค์ครับผมอ่าในการซื้อนะอ่าพอลูกเต็มเลยก็กลับมายิงบอสใหม่ถ้าเกิดว่าเพื่อนโดนต้นไม้ยิงเนี้ยสามารถยิงลากไม้เพื่อเคลียร์ช่วยเพื่อนหลุดออกมาได้นะก็ last shot แบบสวยๆผม last shot ไปสวยๆขอขอแบบสวยๆอีกทีนึงเออเฮือเพื่อน last ไปผมก็ประมาณนี้ผมในส่วนของวิธีการเจอบอสต้นไม้แล้วก็วิธีการผ่านแบบง่ายๆ easy easy นะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบอสลับ Easter egg เลยที่มีการปรากฏขึ้นมา